เอฟ ต้นไม้มาใหม่ค่ะเพื่อนๆ เอฟ อีกแล้ว เอฟ อีกแล้วว่าจะไม่ เอฟ ไม่ เอฟ อดไม่ได้ สามต้น เรามีของแถมด้วยนะคะเพื่อนๆดูสิของแถมเรา จะเป็นอย่างไร อันนี้คือเป็นลูกค้าประจำกันนะคะเพื่อนๆซื้อที่สามต้นสามต้นเขาส่งฟรีค่ะถ้าสามต้นขึ้นไปเขาส่งฟรีเนาะ แต่อันนี้เขาจะมีบอนแบบบอนหายากบอน rare item ที่เมื่อก่อนเมื่อสี่ห้าเดือนก่อนราคาเขาดีๆอะค่ะเพื่อนๆอันนี้ต้นเล็กๆเขา เราก็เลยเก็บเก็บไว้นะคะ ต้นสามร้อยสี่ร้อยประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเก็บไว้ก่อนค่ะ เก็บไว้ของเราเก็บไว้เฉยๆนี่แหละโอ้ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ให้ดูการแพ็คนะคะเพื่อนๆเขาจะแพ็คมาอย่างนี้เลยค่ะแล้วเขาใส่กล่องเดียวมา ไม่มีกระดูกกระดิกค่ะเพื่อนๆแล้วแพ็คดีมากนะคะนี่เราให้ดูการแพ็คก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูต้นไม้กันนะคะว่า ได้มาสมบูรณ์แบบขนาดไหน นี่คือ ด้านในเขานะคะหลังจากเราแกะกล่องที่เขาหุ้มมาแล้วออกนะคะเขาแพ็คแบบนี้เลยค่ะ เขาใช้ถ้วย น้ำชงนะคะถ้วยที่เขาใช้ชงน้ำชากาแฟค่ะตัดตูด ครอบมาเลย นี่นะคะเพื่อนๆแกะออกมาแล้วค่ะ แกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดสามต้น ต้นสูงใหญ่นี้คือ New Wave นะคะเพื่อนๆเขาแถมมา อันนี้แถมมาไม่คิดตังค่ะ นี่ที่เราสั่งมีทั้งหมดสามต้นนะคะ ต้นนี้ก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้คือดารานพรัตน์นะคะเพื่อนๆ ดารานพรัตน์ค่ะสีแดงแป๊ดสวยงามมากเลย ส่วนต้นนี้คือแสงพระธาตุค่ะแสงพระธาตุนี้เป็นบอนเก่าบอนไทยนะคะบอนเก่าบอนโบราณเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้บอนเก่าบอนโบราณแต่ดารานพรัตน์นี่เขาน่าจะเป็นบอน บอนรุ่นใหม่ๆเมื่อไม่กี่ปีเนี่ยค่ะนะคะ และส่วนต้นนี้คือ เอ่อเจ้าปอแก้วค่ะเจ้าปอแก้วนี่ก็เป็นบอนใหม่นะคะบอน แต่ว่าเป็นบอน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ rare item นะคะเพื่อนๆบอนติดอันดับบอนอันดับต้นๆเมื่อ ห้าเดือนที่ผ่านมาราคาเราไม่ได้นะคะราคานี้ต้นละสามร้อย อันนี้ป้าเพนสั่งมาราคาต้นละสามร้อยทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็แถม อันนี้มาให้ New Wave เพราะว่าเราซื้อกันประจำเป็นลูกค้าประจำนะคะ บอนทั้งสามต้นนี้เป็นบอนที่อยู่แถวหน้านะคะเป็นบอน rare item นะคะอย่างแสงพระธาตุนี่เป็นบอนเก่าบอนโบราณของไทย หายากมากเลยนี่เขากัดสีมาเรียบร้อยเลยนี่คือลักษณะของแสงพระธาตุเวลาเต็มเต็มฟอร์มเขาก็แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเขากัดสีมาสวยมากเลยค่ะแทงหลอดมาแล้วด้วยเขาเลี้ยงบอนดีมากเลย ส่วนเจ้าปอแก้วนี้เขายังเป็นต้น baby อยู่นะคะต้นเล็กๆแต่แทงหลอดมาหมดแล้วสามสี่ใบแล้วค่ะกัดสีแล้วด้วยเจ้าปอแก้วเวลากัดสีแดงเต็มใบนะคะเป็นบอนใบไทย นะคะ เนี่ย วันนี้เรามาพามาดูก่อนว่าได้สั่งอะไรมามั่ง เป็นบอนแถวหน้าแล้วราคาดีมากค่ะเพื่อนๆ เป็นบอน rare item ติดสิบอันดับบอนที่ราคาดีแล้วตอนนี้จากราคาหลักหมื่นหลักหลายพันนะคะ ต้นเล็กๆเมื่อก่อนนี้ ราคาสามสี่พันตอนนี้เหลือแค่ราคาหลักร้อย นะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้เราซื้อกันประจำนะคะ เจ้านี้เขา ไม่แน่ใจเขาน่าจะมี สวนบอนเจ้าประจำของเขานะคะ เพราะเขาขายราคาไม่แพงนะคะ ดารานพรัตน์นี่ ตอนนี้ถ้าเป็นบางที่เขาก็ยังขายแพงอยู่นะคะ แข็งแรงมากเลยดารานพรัตน์เจ้าปอแก้ว เมืองเกาะเกร็ด เอ่อศิลาหุ้มทอง ชายชน อะไรเนี่ย อีกสามสี่อย่างนี่เมื่อห้าเดือนที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ราคาเขาเราจับไม่ได้ค่ะ ไม่มีนะคะหลักร้อยสองสามพันขึ้น อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย ก็ตกประมาณสองพันเกือบสามพันนะคะ ตอนนี้เขาลงมาราคาหลักร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเราก็ยังควรต้องเก็บค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราคนเลี้ยงต้นไม้นะคะ เราเก็บไว้ค่ะ ถ้ามันมีเยอะเราก็ทำจำนวนของเราไว้ เอาออกมาขายสำหรับบางคนที่ทำเป็นอาชีพเสริมนะคะเพื่อนๆเราเก็บไว้ค่ะ จับไว้ แต่อย่างนิวเว็บนี่เขาเป็นบอน นิวเว็บนี่เขาเป็นบอนนำเข้านะคะเพื่อนๆมาจากประเทศจีนมั้งถ้าไปผิดจำไม่ผิดเนาะ อันนี้เขาแถมมาค่ะเขาแถมมาเราก็เอาค่ะ ของฟรีเนาะเขาก็สวยในแบบของเขานั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ป้าเพนพามาดูนะคะ แต่ เซตนี้เป็นที่ภาคภูมิใจมากค่ะ เพราะทุกตัวสวยหมดเลย โดยเฉพาะแสงพระธาตุ แสงพระธาตุนี่แย่งกันเลยนะคะ เที่ยวที่แล้วป้าเพนอ่าแย่งเขาไม่ทัน ต้นนี้สวยมากค่ะ กัดสีออกมาเต็มฟอร์มในแบบของเขาเลยนะคะ แต่เขาจะเป็นบอนใบใหญ่ ป้าเพนเคยซื้อต้นเล็กๆเบบีมาเมื่อห้าเดือนที่แล้วนะคะ ออกมาใบเล็กๆกลมๆเพื่อนๆประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ แสงพระธาตุนะคะห้าร้อยเก้าสิบมีมาใบเดียว กับเล็กๆอีกใบหนึ่ง แค่นั้นค่ะห้าร้อยเก้าสิบแล้วตอนนี้ เจอหน้าหนาวพอดีตอนป้าเพนสั่งมา ตายเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้แสงพระธาตุต้นใหญ่เต็มฟอร์มวัยรุ่น กัดสีสวยมาให้เราเห็นเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวค่ะ วันนี้มารีวิวให้ดูว่าเราสั่งบอนมาเราได้ถูกใจมาก เซตนี้ได้บอน บอนดีบอน rare item ที่ราคาดีสมใจนึกมากเลย โดยเฉพาะแสงพระธาตุ เพราะป้าเพนชอบแสงพระธาตุมาก นะคะ เขาเป็นบอนเก่าของไทยบอนโบราณของเราค่ะ แล้วเขาสวยลักษณะเขาเหมือนพวกเมืองเกาะเกร็ดเหมือนธาตุบางแก้วเห็นไหมคะ เป็นใบแบบนี้ลักษณะคล้ายกันอย่างนี้ สวยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันหน้าป้าเพนจะมารีวิวให้ดูว่า แต่ละต้น เขามีลักษณะแบบไหนเป็นยังไงณตอนนี้ราคาเข้าไปถึงไหนนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ รีวิวให้ดูสั่งบอนมาได้ถูกใจ อวดโชว์เหมือนเดิมค่ะ เป็นคนชอบอวด ขำๆนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ